ເຈົ້າຜູ້ແກ້ມເปิ้ນເວິນ ໜ້າຂາວແລະປາກແດງ ເຈົ້ານັ້ນງາມໂສພາ ບໍ່ມີໃຜມາບຽດແຊງ ອ້າຍນີ້ຮັກເຈົ້າອີ່ຫຼີ ບໍ່ມີວັນຊິປ່ຽນແປງ
Say hi สวัสดีสวัสดีทุกคนสำหรับมื้อนี้นะคะ ก็พบกับแนนนะคะสำหรับตัวแนนนะคะ ก็ห่างหายไปนานเลยนะคะ กับการ reaction นะคะ ฟังเพลงนะคะ วันนี้ก็จะมาฟังเพลงใหม่ล่าสุดนะคะ ที่เพิ่งปล่อยออกมานะคะ ทุกคนเพลงนี้นะคะก็เป็นผลงานเพลงของแก๊งลูกเขยใส่มองนะคะนำทีมโดย SOPHANA นั่นเองนะคะ ทุกคนตอนนี้เพลงนะคะเพิ่งปล่อยแบบว่านับชั่วโมงได้เลยนะคะ ก็ติดใน 8 มาแรงแล้วนะคะสำหรับเพลงนี้ก็มีชื่อเพลงว่าผู้บ่าวมือสองนะคะ ก่อนรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะตามซับให้แนนด้วยนะคะ กดไลค์กด subscribe ตามซับให้แนนแล้วใช่ไหมคะ กดแล้วก็มาฟังกันเลยนะคะ ว่าเพลงนี้จะให้ข้อคิดอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรบ้างในเพลงนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ก็มาฟังกันเลยนะคะทุกคน
SOPHANA ນານາ SOPHANA ນານາ
SOPHANA บิ๊กใหญ่นะคะ T'JAME UNO นะคะ แล้วก็ GX2
ອ້າຍເປັນຜູ້ບ່າວ ມືສອງ ແລະນ້ອງຊິສົນໃຈອ້າຍບໍ່ ບໍ່ມີດອກເງິນທອງ ໜ້າຕາກໍບໍ່ໄດ້ຫຼໍ່ ຖ້ານ້ອງນັ້ນຈິງໃຈ ຊິບອກອີ່ແມ່ໄປສູ່ຂໍ ຢ່າເຮັດໃຫ້ອ້າຍເສຍໃຈເໝືອນຄົນອື່ນທີ່ຜ່ານມາກໍພໍ ສັນຍາວ່າຈະຮັກເຈົ້າສຸດຫົວໃຈ ເລື່ອງທີ່ຜ່ານມາກໍໃຫ້ມັນຜ່ານໄປແລ້ວໄປ ອ້າຍນີ້ຫວັງດີຮັກຈິງຫວັງແຕ່ງ ກໍຍ້ອນຢາກໄດ້ຂອງນາງຄົນງາມ ມາຢູ່ຂ້າງໆຄອຍດູແລ ຕັກນ້ຳກໍຊ່ວຍເພິ່ນ ໜຶ້ງເຂົ້າກໍຊ່ວຍເພິ່ນ ເຮັດກິນກໍຊ່ວຍເພິ່ນ ບໍ່ຕ້ອງຂີ້ຄ້ານ ເຮັດເປັນທຸກຢ່າງ ຖູເຮືອນຖູຊານ ເຮັດວຽກເຮັດງານກາງເວັນກາງຄືນ ເຂີນອາຍ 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 ສາຍຕາເຈົ້າງາມກວ່າສິ່ງ
สำหรับตัวนางเอกนะคะ
ใด
ก็มีการใส่แมสปิดบังใบหน้านะคะ
ອ້າຍເປັນ ຜູ້ບ່າວ ມືສອງ ແລະນ້ອງຊິສົນໃຈອ້າຍບໍ່ ບໍ່ມີດອກເງິນທອງ ໜ້າຕາກໍບໍ່ໄດ້ຫຼໍ່ ຖ້ານ້ອງນັ້ນຈິງໃຈ ຊິບອກອີ່ແມ່ໄປສູ່ຂໍ ຢ່າເຮັດໃຫ້ອ້າຍເສຍໃຈເໝືອນຄົນອື່ນທີ່ຜ່ານມາກໍພໍ ສັນຍາວ່າຈະຮັກເຈົ້າສຸດຫົວໃຈ ເລື່ອງທີ່ຜ່ານມາກໍໃຫ້ມັນຜ່ານໄປແລ້ວໄປ ອ້າຍນີ້ຫວັງດີຮັກຈິງຫວັງແຕ່ງ ກໍຍ້ອນຢາກໄດ້ຂອງນາງຄົນງາມ ມາຢູ່ຂ້າງໆຄອຍດູແລ
อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสอง แต่กายและใจเป็นของน้อง เรื่องราวของเราในวันวานแม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนาน อยากพ้อหน้าน้องแต่เช้าจนแลง กินเป็นละบ่ข้าวแกงวันไหนไม่เจอมันจะลงแดง อยู่ไสเดี๋ยวอ้ายไปเจอถึงกายมันจะผ่านมาสักกี่คน แต่หัวใจเป็นของเจ้านะแม่หน้ามนแม้เหนื่อยปานใดไอ้สิยอมทนทำงานหาเงินเก็บพยายามจนเอ้ยมีแค่คนเดียวแล้วจะเป็นคนพิเศษ คนธรรมดาไม่มีมลเดชเธอไม่ต้องกลัวจะไม่ทำให้เธอเจ็บแต่สัญญาต่อจากนี้เธอต้องลองมาโอเย
เพลงนี้มีเซอร์ไพรส์
เพราะเจ้านักกลัวไผไผไผก็อยากแนม เจ้าผู้แก้มเปิ้นเวินหน้าขาวและปากแดงเจ้านั้นงามโสภาบ่มีไผีมาเบียดแซงอ้ายนี่ฮักเจ้าอีหลีบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลงถ้าเจ้าน่ะเป็นนางฟ้าอ้ายจะเป็นเทวดาถ้าเจ้าอยู่ทั้งสวรรค์อ้ายจะแนมอยู่โลกาเนื้อคู่คือเจ้าคนเดียวในบุพเพสันนิวาสอ้ายเพื่อใจไว้เสมอหวังว่าเจ้าจะลงมา
สวัสด แม ท อุ้ยอ่อนช้อยมาก
เขินอายเขินอายเขินอาย สายตาเจ้างามกว่าสิ่ง ใด อ้ายเป็นผู้บ่าวมือสองและน้องสิสนใจอ้ายบ่ บ่มีดอกเงินทองหน้าตาก็บ่ได้หล่อถ้าน้องนั้นจริงใจสิบอกอีแม่ไปสู่ขออย่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจเหมือนคนอื่นที่ผ่านมาก็พอสัญญาว่าจะฮักเจ้าสุดหัวใจ เรื่องที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปแล้วไป อ้ายนี่หวังดีหากจริงหวังแต่งก็ย้อนอยากได้น้องนางคนงามมาเป็นลูกไผ่แม่ก็เจ้าน่าฮักกว่าไผไผไผก็อยากแนมเจ้าผู้แก้มเปิ้นวันหน้าขาวและปากแดงเจ้านั้นงาม SOPHANA บ่มีไผมาเบียดแซงอ้ายนี่ฮักเจ้าอีหลีบ่มีวันสิเปลี่ยนแปลง
โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงผู้บ่าวมือสองนะคะนำทีมโดย SOPHANA นะคะ กับแก๊งลูกเขยใส่มองนะคะ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ เอาล่ะ แต่ไม่พูดดีกว่าให้มาดูกันเอาเองนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะก็เป็นเพลงแนว ก็เป็นแนวสไตล์ของ SOPHANA เนาะเป็นสไตล์แบบ จีบสาวนะคะแบบ อ่อย <laughs> อ่อยเก่งนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ ทุกคนคิดว่ายังไงนะคะ ฟังกันแล้วหรือยังนะคะ ใครที่ฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมมาเมนกันนะคะ บอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนในเพลงนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ หรือว่า เป็น FC ของแก๊งนี้อยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาฟังกันเยอะๆนะคะสำหรับตัวแนนนะคะ คิดว่าชอบนะหลังจากที่แบบว่าไม่ได้ reaction แบบ เพลงแบบทีมนี้นะคะ แก๊งนี้มานานมากนะคะ นอกจากแบบติดธุระแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เลยห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามนะคะ มีผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ติชมกันมาได้นะคะ ใครที่ฟังแล้วก็อย่าลืมมาเมนกันนะคะ ว่ามีความคิดเห็นยังไงเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปของแนนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ thumbs up นะคะ เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ ก็จะได้มาเจอกันอีกในคลิปต่อไปนะคะ หรือว่ามีเพลงอะไรนะคะ หรือว่าอยากจะให้แนนนะคะ reaction นะคะ ฟังเพลงนะคะ duet คลิปไหนนะคะ ก็เมนนะคะมาใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะ ผู้บ่าวมือสองนะคะ คือแนนชอบมาก อย่าลืมไปฟังกันนะคะ ทุกคนบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันแนนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกคนมากๆที่ติดตามและรับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ติชมได้ใต้คลิปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบใจสบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและรับชมเจ้าไปแล้ว